วันนี้เราจะมาทำเมนูไก่กระเทียมแบบง่ายๆนะคะ ก็คือมีส่วนผสม ตามนี้เลยก็คือมี อกไก่เนื้ออกอกไก่หั่นชิ้นพอดีคำตามต้องการ แล้วก็จะมีกระเทียมสับ มีน้ำมันหอย มีซอสปรุงรส แล้วก็มีซีอิ๊วหวานนะคะ ก็คือเดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะคะ เราใส่กระเทียมลงไปนะคะ ใส่กระเทียมที่เราสับไว้ลงไป เจียวกระเทียมให้หอมเลย เจียวกระเทียมให้เหลืองๆแล้วเราใส่เนื้อไก่ตามลงไปเลย ใส่ ใส่หนังลงไปเจียวก่อน ตามด้วยเนื้อไก่ คนนิดหน่อยนะคะก็คือไม่ให้เนื้อไก่เละ ใส่ซอสปรุงรสนะคะ ตามด้วยน้ำมันหอย ซีอิ๊วหวานนะคะ แต่งสีด้วยซีอิ๊วหวานนิดหน่อย ผัดให้สุก ผัดให้ไก่สุกนะคะ แล้วก็สุดท้ายตามด้วยพริกไทย ตามด้วยพริกไทยนะคะ จัดจานได้เลยค่ะ แล้วก็โรยพริกไทยนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็คือเมนูไก่กระเทียมแบบง่ายๆ ทำง่ายๆนะคะ เสร็จเรียบร้อย